สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินในวันพฤหัสที่เก้ามีนาคมเนาะจ้าแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้า สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของคนไทยบ้านฝันเป็นจริงแอดบีเลขฝันคำแก้วต่อด้วยแนวทางหนุ่มบรบือตกท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์อุดมธัญหารจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของคนไทยบ้านกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้ให้ชุดสามโตแปดหนึ่งห้า และแปดห้าสามจ้ะต่อด้วยชุดสองโตให้ไปที่หนึ่งห้า ห้าสาม ห้าเจ็ด ศูนย์ห้า และแปดห้าได้พี่น้องเด้อหนึ่งห้าห้าสามห้าเจ็ดศูนย์ห้าและแปดห้าชุดสามโตแปดหนึ่งห้าและ แปดห้าสามจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของฝันเป็นจริงนะจ้าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเพิ่นก็ให้ชุดสามโตเม็ดเดียวเจ็ดห้าสามต่อด้วยชุดสองโตห้าสาม เจ็ดสามและห้าเจ็ดจ้า แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้แนวทางชนกันกับคนไทยบ้านเช่นเดียวกันจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดวิเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเพิ่นก็ให้เด่นบนไปที่หลักเก้าตัวร่องหลักสามกับหลักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนเก้าตัวร่องสามกับหนึ่งคู่ตดบนเพิ่นจับให้เก้าหนึ่งเก้าสาม สามหนึ่งและเก้าเจ็ดจ้ะต่อด้วยเด่นล่างเพิ่นให้เด่นไปที่หลักเจ็ดตัวร่องเก้ากับห้า คู่ล่างก็คือเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเก้าห้า และหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสองตัวล่างเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเก้าห้าและหกเจ็ดงวดนี้เพิ่นดับบนสี่จ้า แนวทางแอดวี ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางเลขฝันคำแก้วเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เพิ่นฝันว่าหนอนเจาะมือน้ำน้องเลือดเต็มมือเนาะพี่น้อง และเพิ่นก็ได้ตีความให้ตัวเลขชุดสามตัวเนาะจ้ะซึ่งก็ตีได้หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ห้าและหนึ่งแปดห้าต่อด้วยชุดสองโตหนึ่งเก้าและหนึ่งแปดต่อด้วยเลขอายุของเพิ่นเนาะจ้ะนั่นก็คือสี่สิบอย่างสี่สิบเอ็ดเพิ่นเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเลขฝันคำแก้วเนาะจ้ะเพิ่นตีเลขให้แล้วมักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของหนุ่มบรบือกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกมีนาสองโตบนล่างเนาะจ้ะเพิ่นให้สี่หนึ่ง สี่ห้า แปดหนึ่งและแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่ง สี่ห้า แปดหนึ่งและแปดห้าแนวทางหนุ่มบรบือ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งชุดนี้เพิ่นก็ได้ให้เก้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ล่างเพิ่นให้หกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเก้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์บนจ้ะล่างหกหนึ่ง หนึ่งหกจ้าแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะเพราะว่าจะเป็นแนวทางของคนไทยบ้านฝันเป็นจริงแอดวิแนวทางเลขฝันคำแก้วแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมมาให้เบิงแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า